ครับสวัสดีครับผม สวัสดีกัน อี พี ที่สองครับ ครับตอนนี้ก็ กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับ หกหลังครับผม ที่เข้าปริวาสปฏิบัติธรรม วันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสี่ มีนาคมสองห้าหกเจ็ดครับผม ขอเชิญพี่เชิญน้องสายปฏิบัติธรรมสายบุญทุกทุกท่านครับเข้าร่วม ปฏิบัติธรรม ร่วมทำบุญครับตอนนี้กับปูสแลมนะครับ แล้วหลวงพี่พระเจ้าหญาเทียมมาปูครับ ตรงปฏิบัติธรรมครับผม สวยงามครับ แต่ยังไม่เต็มร้อยครับ ก็สิกันประมาณนี้ครับ ลานกว้างขวางครับ กว้างขวางครับผม พื้นที่วัดป่า ก็สิเป็นเตียงเป็นกะทิ น่าจะปู อาสนะนะครับเพราะตอนนี้เตียงบ่เท่ากันครับตอนนี้ เตียงไม่เท่ากันนะครับ มันก็สิเอาเสียมมาเสาะลงให้มันเท่ากันแล้วก็เสียบน่าจะปูอาสนะนะครับ นั่งปฏิบัติธรรม ถึงวันที่ วันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสี่นี่นะครับ ขอเชิญพี่น้องสายบุญทุกท่านครับที่ เป็นนักปฏิบัติธรรมนะครับที่นักสายสายบุญนะครับ ขอเรียนเชิญครับผม ที่วัดป่าบ้านไกลเสนียดนะครับตำบลหนองบัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ คลิปนี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ มาเจอกันแค่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ